สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พ้อกับจ๊อดหนองบ้านแล้วครับ มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาใส่ตุ้มดักปลาไหลครับ กะบ่เคยใส่จักเทื่อครับ ครั้งแรกครับ ใส่ตุ้มดักปลาไหล กะมาลุ้นไปนำกันครับ ว่าสิมีแต้มบ่ครับ มาลุ้นไปนำกันมื้อเช้าเด้อครับ เดี๋ยวกะสิขออนุญาตใส่จักบาทครับ นี่แหละครับ หมายเฮา เป็นหนองปลานี่แหละครับ หนองใหญ่ๆ กว้างๆ นี่ครับ ครับผม เดี๋ยวได้กะมาลุ้นไปนำกันเด้อครับ มื้อเช้าเด้อครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ฮอดตอนเช้ากันแล้วครับ สวัสดียามมื้อเช้ากัน สิพาพี่น้องเฮามายามตุ้มปลาไหล หลังจากที่ใส่ไว้เมื่อวานครับ ก็มาลุ้นไปนำกันครับว่าสิได้โตบ่ สิมีแต้มบ่ มื้อนี้ก็มีผู้ซอยมานำหนึ่งคน ลูกชายหล่าครับผม เดี๋ยวจะได้เฮากับพาเอฟซีกันเบิ่งบรรยากาศตอนเช้ากันครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ แล้วครับ บรรยากาศเฮาในหนองน้ำหนองใหญ่ครับ มาลุ้นไปพร้อมกันเด้อครับ มื้อนี้ว่าสิมีโตบ่ครับ ไป อ่ะ ลุ้นกันไปอีกครับ นี่ได้แต้มจักแต้ม โอ้ ฟาวครับ ฟาว เดี๋ยวพาพี่น้องไปลุ้นกันต่อไปครับ มื้อนี้ โอ้ มาสอง มาลองเบิ่งกัน บ่รู้ว่าสิได้แต้มบ่เด้อครับ ผมก็เคยใส่ครับ ปลาไหลครับ นี่ลองใส่เบิ่งเบิ่งสิล่ะครับ มองเบิ่งไปนำกันครับ โอ้ ฟาวครับ <laughs> อ่ะ มาลุ้นกันครับพี่น้อง มีแต้มบ่ครับ ปุ๊บ โอ้ มีอยู่ครับ มีแต้มอยู่ครับ ได้แต้มหนึ่งครับ นี่ครับ ปลาไหล อ่ะ มันๆ ครับ มันๆ แล้ว เบิ่งกันไปครับ ลุ้นกันไปครับ ครับผม ก็ลุ้นไปพร้อมๆ กันครับ สิมีแต้มบ่เด้อครับ มื้อนี้ กันนะ โอ้ ฟาว